ดีไหมคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจแพลตฟอร์มออนไลน์ระดับโลก รับรายได้มากกว่า 50 ประเทศ และคุณยังสามารถออกแบบไลฟ์สไตล์การทำธุรกิจในแบบที่คุณชอบได้ค่ะ เราคือแพลตฟอร์มออนไลน์ระดับโลกค่ะ ที่จะมาตอบโจทย์การทำธุรกิจของคุณทั้งปัจจุบันและก็อนาคต เรามี 5 solution ค่ะ 1 นะคะ เรามี Innovation Product ค่ะ ซึ่ง Product ของเราเป็น Product นวัตกรรมที่มีงานวิจัยระดับโลกนะคะ ชื่อว่า ageLOC นวัตกรรม ซึ่ง ageLOC Brand ของเราปัจจุบันนี้มีมูลค่าในทางการตลาดคือมากกว่า 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือมากกว่า 300,000 ล้านบาทค่ะ ซึ่ง Product ของเราเนี่ยมีงานวิจัยออกรายการสารคดี Discovery Channel ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญคือกลุ่มอุปกรณ์ความงามของเราหรือว่า Beauty Gadget ค่ะ ขึ้น top โลกไปแล้วมากกว่า 4 ปีซ้อน ซึ่งคุณจะได้สิทธิ์ทำการตลาดทั้งหมดนี้เลยค่ะ 2. เรามีแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ ที่ทำให้เราทำธุรกิจง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะ มีตั้งแต่เว็บไซต์ส่วนบุคคล และก็มีแอปพลิเคชันนะคะ หลายแอปมากที่ทำให้เราทำธุรกิจง่ายขึ้น อย่างเช่นนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถทำการตลาดได้ทั้งในและก็ต่างประเทศใช่ไหมคะ เราเนี่ยสามารถ create link นะคะ การตลาดของเราอ่ะ อย่างเช่น เรามีเพื่อนอยู่อเมริกา เราสามารถเอาลิงก์เนี่ยส่งไปให้เพื่อนที่อเมริกาได้เลยค่ะ เพื่อนสามารถคลิกซื้อสินค้าของเราค่ะ ในลิงก์ของเราได้เลยนะคะ แล้วก็เราเองก็ไปคลังสินค้า ส่งไปยังลูกค้าโดยตรงได้เลยค่ะ แล้วแถมไม่พอนะคะ เราบอกว่าอยากให้เพื่อนเนี่ยค่ะเช็คสภาพผิวผ่านแอปพลิเคชันได้ไหมได้ค่ะ เราสามารถจัด Product นะคะ ตามสภาพผิวของลูกค้าผ่านลิงก์หรือว่าผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ แล้วที่มากกว่านั้นนะคะ เรามีแอปพลิเคชันค่ะ ที่คุณสามารถเช็ครายได้ เช็คผลประกอบการของคุณนะคะ ได้ทั้งในและก็ต่างประเทศค่ะ 3. Global Dropship เรามีการตลาดเรียกว่า Dropship Marketing ค่ะ ซึ่งปกติแล้วการทำ Dropship เนี่ย เราสามารถทำตลาดออนไลน์ Marketing โดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้าใช่ไหมคะ หมายความว่าเราสามารถทำตลาดสินค้าได้ทั้งในและก็ต่างประเทศนะคะ ทั่วโลกเลย แล้วนะคะ เรามีคลังสินค้าตามประเทศต่างๆนะคะ ที่พร้อมที่จะส่งของให้คุณเนี่ยไปยังลูกค้าโดยตรงที่คุณนะไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะคะ 4. System เรามีระบบพัฒนาให้คุณเป็นมืออาชีพ ไม่ว่าคุณก้าวเข้ามาจะมีพื้นฐานแบบไหนนะ เวลาที่คุณก้าวเข้ามาแล้วนะคะ ใน system ของเราเนี่ยจะมีระบบการสอนการถ่ายทอดนะคะ ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณหมดเลยนะคะ ไม่ว่าทาง online marketing การเรียนรู้ด้านการขายนะคะ การสร้างลูกค้า การขยายองค์กรนะคะ แม้แต่การบริหารการเงินทั้งหมดเนี่ยเรามีพร้อมให้คุณทั้งหมดเลยนะคะ คือสามารถทำให้คุณนะคะก้าวเข้าสู่ธุรกิจนะคะทำธุรกิจเนี่ยเป็นมืออาชีพระดับโลกได้ แล้วที่มากกว่านั้นนะคะ คุณยังมีโอกาสได้เรียนรู้ตรงกับที่ปรึกษาที่มียอดขายหลายพันล้าน แล้วคุณยังสามารถปรึกษาโดยตรงกับที่ปรึกษาที่ประสบความสำเร็จมาแล้วค่ะ 5. Velocity Program Velocity Program นะคะ คือโปรแกรมการจ่ายเงินที่ทันสมัยมากๆเลยค่ะ เขามีสโลแกนที่ว่าจ่ายเยอะ จ่ายเร็ว แล้วก็จ่ายยืดหยุ่น นั่นแสดงว่าเราทุกคนเนี่ยสามารถออกแบบรายได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ทั้ง5 solution ของเรานะคะ คุณสามารถออกแบบทำธุรกิจแบบไหนก็ได้เลยค่ะ ตามที่คุณต้องการ เราพร้อมให้คำปรึกษานะคะ โดยที่คุณเนี่ยสามารถติดต่อโดยตรงกับคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณได้เลยค่ะ